ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกบ้านทุกหม่องทุกบอนท่านผู้ชมที่เคารพครับ <laughs> มาวันนี้มีรอยยิ้มออกมาก่อนเนื่องจากว่าป๋าแหวงแรงฤทธิ์ครับ ออกพิษล่ะครับ <laughs> ทำให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็สปป.ลาวเกิดการขัดแย้งครูโคกเว้าแต่คลิปแรกที่ อ่า ที่ว่าออกมานี่แหละครับที่เปิดเผยออกมาเรื่องตั้งแต่ป๋าแหวงไปบุกแดนสาวกอดได้อยู่สปป.ลาว ว่าหนึ่งในจำนวนนั้นแหละมันที่เกิดความ ระหองระแหงนะครับเกิดอาการดราม่าและก็ แตกแยกนะครับ ครูโคกคาดไว้บ่ผิดกับแตกแยกกันระหว่างสองแนวคิดแนวคิดหนึ่งก็ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ อยู่เหนือกฎหมายนะ เขาเจ้าเฮ็ดมาเป็นสิบปีร้อยปีเข้าใจคำว่าประเพณีบ่ว่าซั่นเสิเอากฎหมายมาลบล้างประเพณีมันเป็นไปบ่ได้เพิ่นว่าผู้ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะเออผู้ลางคนก็โทรมาอธิบายกับครูโคกนะครับก็บ่เป็นหยังครับครูโคกบ่ได้ตอบโต้ประเด็นนี้หรอกครับพี่น้องผมนะป๋าแหวงเพิ่นเฮ็ดก็เป็นความสุขส่วนตัวของเพิ่นไปผมเป็น เอฟ ซี ป๋าแหวงก็บ่ได้คิด อ่าอิจฉาริษยาแต่ว่าคิดด้วยความเป็นห่วงนะครับเพราะว่าแขวงหมู่บ้านใกล้ๆชุมชนใกล้ๆกันเขาอาจจะ บ่เกิดการบ่พออกพอใจ อ่าอีกมุมมองหนึ่งก็ว่าไปเฮ็ดให้เสียภาพลักษณ์ภาพพจน์ของประเทศไปดูถูกดูหมิ่นอ่าว่าสาวลาวง่ายนะใจง่ายไปสิกอดสิจับก็ได้บ่รักนวลสงวนโตประมาณนี้นะครับพี่น้องผม อีกพวกหนึ่งก็ว่าโอ้ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเหมือนว่าวัฒนธรรมประเพณีเขาว่าซั่น บานคลิปนี้ครูโคกสิบ่เว้าหลายห่างใหญ่ห่างบ่ได้บอกว่าไผถูกไผผิดกับแต่ว่าอยากให้พี่น้องเข้าใจความหมายคำว่าวัฒนธรรมและประเพณี สองอย่างมันแยกกันเด้อครับพี่น้องผม ตามที่ครูโคกไปศึกษาในพจนานุกรมมาแล้วเจอการ <laughs> เกิดจากการดราม่ากันเลยแหละครับอยู่บ่เป็นสุขนะ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยวัฒนธรรมนะครับมันเป็นคำนามนะครับคำนามก็คือคำที่บ่งบอกชื่อสัตว์สิ่งของอ่าที่มันเป็น รูปธรรมนะเขาเรียกว่าคำนามนะครับมีรูปมีโตมีตนแบบว่าสามารถจับต้องได้นี่เขาเรียกว่าคำนามครับ คำว่าวัฒนธรรมก็หมายถึงสิ่งที่เฮ็ดให้เกิดความเจริญงอกงามขึ้นนะครับ ให้แก่หมู่คณะในความในความหมายของวัฒนธรรมครับเช่นวัฒนธรรมของไทยก็คือการไหว้นะครับมันดีงามด้วยครับทำให้เจริญดีงามขึ้นวัฒนะก็คือพัฒนาหรือพัฒนาคือทำให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นะวัฒนธรรมการแต่งกายของแต่ละชนชาติจังซี่นะครับวัฒนธรรมแบบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของหมู่คณะ ในแต่ละชนชาติในแต่ละพื้นที่นะครับวัฒนธรรมพื้นบ้านและวัฒนธรรมของชาวเขาเรานี่เป็นต้นครับนั่นคือวัฒนธรรม วัฒนธรรมชาวเขา หรือพวกที่นับถือ ผี ก็เป็นวัฒนธรรมของเพิ่นครับเป็นการบูชาหรือทำพิธีไหว้บรรพบุรุษจังซี่นะเพื่อแสดงถึงความรักความกตัญญูนะครับพี่น้องผม นั่นหมายถึงวัฒนธรรมครับพี่น้องผมแปลเป็นโตเป็นตนอีกเทื่อนึงก็แปลว่า วัฒนธรรมก็คือทำให้เจริญทำให้เจริญขึ้น หรือแสดงว่าเป็นผู้เจริญเขาเจริญว่าวัฒนธรรมครับพี่น้องผมนะ มันแสดงให้เห็นถึงว่า ภาวะความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อตลอดจนภาษาของชนชาติใดของชนชาติหนึ่งภาษาเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมเหมือนกันนะครับนะ ที่นี่ส่วนคำว่าประเพณีครับอันนั้นวัฒนธรรมครับ มาเบิ่งคำว่าประเพณีครับมันหมายถึงอย่าง มันมาจากภาษาสันสกฤตครับภาษาสันสกฤตหรือภาษาบาลีสมัยเก่าเขาเอิ้นภาษาง่ายๆว่าภาษาบาลีเราก็เรียกว่าภาษาสันสกฤตนะครับมาจากคำว่า ประเวณีประเวณีนะครับประเวณี หมายถึงสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติสืบต่อต่อกันมาจนเป็นแบบแผน ด้วยความเชื่อด้วยความเชื่อถือ คำว่าประเพณีนี่มักสิมีคำนำหน้านำมานะครับคือคำว่าขนบธรรมเนียมนะครับแล้วก็ต่อคำว่าประเพณี นะขนบธรรมเนียมประเพณี ดังนั้นนะครับประเพณีจึงหมายถึงขนบธรรมเนียมอันดีงามนะครับอันดีงามที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาสะท้อนถึงความเชื่อวิถีชีวิตภูมิปัญญา
ลึงรันจวน
ศาสนาภาษาและวิถีการดำรงชีวิตของผู้คนในพื้นที่นั้นๆนะครับนั่นเอิ่นว่าประเพณี
ก็เป็นลูกผู้หญิง รับ
ประเพณีจึงสามารถ
ท่านี้เลยนะ
บางประเพณีนี่
ต้องแบบ
ถามว่าประเพณีอยู่ยงคงกระพันตลอดไปหรือไม่บ่ครับ
เพราะว่าใช้ สูงมาก
ประเพณีบาง
ลูกออกมาแน่นอน
ประเพณีนี่
<laughs> นัก
เลิกนับถือกันแล้วก็มีครับเลิกนับถือเลิก
ไป สามารถ รันจวนนะครับ
สืบต่อกันนะครับอย่างเช่นบางท้องที่ในภาคอีสานเจริญขึ้น
บุตรี ลึงรันจวนแล้วเราจะไปดู
ประเพณีการเสียเคราะห์ยามฝันบ่ดีจังซี่นะเฮ็ดขาวดำขาวแดงเฮ็ดกระทงเขามาเสียคอเสียร่างบางหม่องหายไปเลยครับบ่มีฮอดหมอสูตรหมอ สูตรหมอไอ้ทำพิธีให้นะครับนะ หายไปนะครับ แล้วก็ ประเพณี ต่างๆมีโอกาสเลื่อนหายไปย้อนนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่เข้ามาความทันสมัยความเป็นวิทยาศาสตร์มันเข้ามา ประเพณีบางประเพณีได้มาจาก ศาสนาฮินดูหรือความเชื่อ แบบขอมโบราณนะครับ ลาวก็คือกันไทยก็คือกันครับแบบขอมโบราณ บานพอดีพระพุทธศาสนาเขามาเผยแผ่อยู่ทั้ง ศรีลังกาอยู่ทั้งประเทศไทย อยู่ในเขตเอเชียทั้งเบิดรวมไปถึงยุโรปนั่นนะครับความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่นับถือเทพเจ้าเลื่อนหายไปเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเขามาแทน นี่คือมันหายไปก็มีครับ ส่วนวัฒนธรรม ส่วนประเพณีแห่นาคนะบวช อุปสมบทนี่ พระป่าเหล่านี้เนี่ยหมายถึงการรวมความศรัทธาสามัคคีให้เกิดขึ้นหมายถึงสิ่งที่ดีงามมันเกิดขึ้นในสังคมบ่เหตุให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นหมายถึงประเพณีนะครับ ส่วนเปรียบเทียบบาน คำว่าประเพณีนี่ มันใช้ในสิ่งที่ดีงามนะครับสืบต่อกันมา ประเพณีที่ญี่ปุ่นเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนนะครับมีประเพณีที่ ฆ่าเจ้าของตายครับฆ่าตัวตายจะได้ไปเกิด เป็นผู้ที่เสียสละเป็นเทวดาอะไรก็เป็นความเชื่อของเขาศาสนาเชนอะไรนี่แหละ กินยาพิษฆ่าเจ้าของตาย นั่นมันเป็นประเพณีในทางที่ไม่งอกงามเจริญขึ้นมานะครับ สมมุติครูโคกนะอยากตั้งประเพณีหนึ่งขึ้นมา เอาละ ผู้ใดสิเชื่อลัทธิครูโคก แต่ว่าให้ปฏิบัติตามประเพณีสืบต่อกันไปตลอดรุ่นลูกลูกหลานเด้อสมมุตินะครับครูโคกตั้งว่า ถึงเวลา ผู้ใดมีลูกสาวอายุสิบสามปีนะฮะ <laughs> เออ เพื่อให้การสืบทอดเผ่าพันธุ์มันขยายไป อย่างรวดเร็วนะ ต้องทำการ <laughs> นอนน้ำผู้ชาย บ่ว่าลูกผู้ใดก็ตามเพื่อสืบทอดแท่นนอแท่นแนวไปนะครับ ประเพณีนี่สิได้รับการนับถือบ่ล่ะครับมันบ่ได้รับการนับถือมันเป็นประเพณีบ่ได้แล้วมันเป็นประเพณีขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันเฮ็ดให้หนึ่งล่ะครับติดโรคติดภัยเลยครับติดโรคติดโรคติดต่อ สองจิตใจของผู้ปกครองผู้เป็นพ่อแม่ฮักลูกปานดวงตาแก้วใจจะให้เมื่อผู้อื่นปูยีปูย่ำอันนี้มันจะถือว่าเป็นประเพณีไม่ได้ดังนั้นคำว่าประเพณีคือสิ่งที่สืบทอดกันมาบ่งบอกถึงลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนนั้นๆเช่น การถือผีแล้วไปไหว้บรรพบุรุษนะเรานี่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีเป็นสิ่งที่ดีงามประเพณีเฮ็ดผ้าป่าทอดกฐินเรานี่เป็นความเสื่อร่วมศูนย์ใจร่วมใจ ร่วมใจของพุทธ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ขึ้นให้กับท้องถิ่นหรือชุมชนเจ้าของนั่นคือประเพณีครับนี่คือความหมายที่แท้จริงของประเพณีถ้าประเพณีใดผิดหลักการประเพณีใดเฮ็ดให้มันเสื่อม นะครับนั่นไม่ถือว่าเป็นประเพณีและมีโอกาสเสื่อม และกับประเพณีเมื่อเมื่อเสื่อมแล้วมันหายไปจากโลกนี้ มีประเพณีอื่นขึ้นมาทดแทนไหมมีครับนะอย่างเช่นอย่างเช่น เมื่อก่อนนี่ไปมาล่าไหวประเทศไทยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ยกมือไหว นั่ง พับเพียบนะ ปัจจุบันบ่ได้ครับมันย่างข่วมหัวผู้ใหญ่ล่ะครับมันเลือนหายมันจะเกิดวัฒนธรรมมันจะเกิดประเพณีก้มหน้า บ่สนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ปานใดนะครับแม้นจะสอนอยู่โรงเรียนก็ตาม ออกจากโรงเรียนไปแล้วมันเป็นแนวอื่นครับให้พูดจาสุภาพอ่อนน้อมมีคำลงท้ายครับผมนะ มีลงท้ายค่าขานะ บอกทุกมือเข้าไปโรงเรียนมันปฏิบัติครับแต่ว่าออกนอกโรงเรียนมันไปเจอโลกโซเชียลที่มันไกลกว่าและมันก็ใช้เป็นจริงในสังคม เช่นพวกส่งคลิปเลี้ยวระยะสั้นๆพวกคลิปสั้นทั้งหลายที่โด่งดัง ห้าล้านวิว ร้อยล้านวิวห้าร้อยล้านวิว พวกนี้นิยมมันเป็นตลกด้วยมันเป็นอะไรไม่รู้นะคลิปสั้นๆนะนะ ที่ออกมาโด่งดังกันอยู่ทุกวันนี้นะครับมีคำผุรุสวาทคำโพสุภาพออกมามากมายผัวเมียเคยตะกี้นะย่ำกินของให้ผัวแพงกินก่อนนะสามคำแล้ว เมียเจ้าจังคอยกินนะครับถึงวันศีลวันพระเอาดอกไม้มาบูชาผัว แต่ว่าทุกมื้อมันเปลี่ยนไปครับประเภทนี้แนวนี้เป็นอย่างที่ผัวก็บ่เป็นตาสแตกโอ้ยขอโทษขออภัยครับถอนคำพูดผัวก็บ่เป็นตา กะละกะซ่าให้ว่าจังซี่ซะนะครับ กินเหล้าเมายาเสพยาบ้าเสพเข้าไปไหวอยู่จังไหนเวียกบ่งานการบ่สร้างเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับมันเปลี่ยนวัฒนธรรมนี่ประเพณีนี่ เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ที่ว่าก็ผัว บ่ให้ว่ากูมึงกูมึงนี่ยังก็เปลี่ยนผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่ข่อยเลยเจ้าย่ามเว้าสู้กันนะครับพี่น้องผมเปลี่ยนไปแล้วไปเบิ่งคลิปสั้นหู้ดีครับคนนิยมเบิ่งซ้ำเด้ครับพี่น้องผม ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ผลุดสวาดออกมาผัวเมียเอิ้นกันมีแตะบักกับอี กูสิเช็ดมึงซะเนาะอีนี่ทำท่าออกมาคนติดตามหลายเลยครับพี่น้องผมอุ้ยนะได้เงินจากพ่อใหญ่มาก ไหลเขา แล้วมันก็ที่สำคัญก็คือวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาแล้วก็มีตัวเงินเสริมเข้ามาวัฒนธรรมจึงเปลี่ยนไปประเพณีจึงเปลี่ยนไปนี่คือสิ่งที่มันขาดหายและเกิดขึ้นมาใหม่คือเหี้ยสัตว์ไอสัตว์เพราะว่าเว้ากันอยู่ในหันน่ะ ถ่ายทอดออกมาทั้ง YouTube ก็มีทั้งเฟซก็มีทั้งคลิปสั้นคลิปเรียว ผัวเมียเอิ้นกันบ่มีข่อยเจ้า มีแต่กูกับมึงล่ะครับนะมันเปลี่ยนไปแต่มันเกิดประเพณีใหม่ขึ้นมาสำหรับครับพี่น้องผม มันจะดีหรือไม่ดี คลิปปาป๋าแสวงที่ถือหรือสิผิดความหมายครูโคกก็บอกให้แล้วสิถือหรือสิผิดแล้วแต่สิผิด ไปจับความหมายเอานะครับครูโคกบ่ได้ฟันธงว่ามันผิดประเพณีไหม มันถูกต้องประเพณีที่ดีงามไหมหรืออย่างไรครูโคกไม่ฟังฟันธงนะครับให้พี่น้องพิจารณา นะครับก็แล้วกันครับพี่น้องผมประเพณีทุกที่ไม่เหมือนกันนะ แต่เขาก็ทำเพื่อ สร้างสรรค์สังคมมีความสามัคคีทำให้หมู่คณะในชนชาตินั้นพื้นที่นั้นๆชนเผ่านั้น อยู่ได้อย่างยั่งยืนบ่เกิดการแตกร้าวบ่เกิดการขัดแย้ง นะนั่นคือประเพณีที่ดีงาม นะครับพี่น้องผมแต่ประเพณีหนึ่งเดี๋ยวนี้กำลังฮิตแท้ๆอยู่จังหวัดยโสธร ศรีสะเกษ ยโสธรศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็อีกจังหวัดอื่นๆอีกก็มีครับนั่นคือประเพณีจุดบั้งไฟครับถวายพญาแถน เมื่อก่อนก็แค่จุดบั้งไฟสนุกสนานเฮฮาบูชาพญาแถนปัจจุบันนี้มันมีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านจุดกันและเล่นการพนันครับเงินอยู่ทั้งนั้นเงินในธนาคารบางธนาคารครับ บ่หลายป่านอยู่ใน สนามบั้งไฟครับ คนเป็นหมื่นๆนะครับไปเบิ่งบั้งไฟแต่ละสนาม พกไปผู้ละ เป็นแสนครับพี่น้องผมไปเล่นการพนันบั้งไฟ นี่แหละครับ ประเพณี บุญบั้งไฟมันกลายเป็นการพนันไม่รู้เมื่อไหร่มันจะถูกถอดออกจากคำว่าประเพณี นะครับไม่รู้เมื่อไหร่ทางราชการจะสั่งให้หยุดนะครับ ครูโคกลับไปเบิ่งครับมักคือกันครับแต่ว่า บางทีนะครับมันมีเจ้าพ่อ บั้งไฟนี่สามารถเฮ็ด มิจฉาชีพเลยคือกันครับ บางคนกับพนันว่ามันต้องขึ้นสูง ลงซาซาได้เวลาหลายๆนะ คนมาลงเงินกันบักหลายบาทนี่ไอ้คนที่เอาบั้งไฟไปอีกฝ่ายนึงเอาคนที่ซื้อเจ้าบ่กับเจ้าเจ้าของค่ายบั้งไฟ นะคนที่เจ้าแสนหนึ่ง นะให้เจ้าเฮ็ดให้บั้งไฟบ่ได้เวลาหลายเด้อขึ้นก็ขึ้นให้มัน ให้มันไปแตกให้มันไปสุสุให้มันไป เอิ้นมายังล่ะ อ่า มันมันจะไหนมันหมุนจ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 ุนน่ะนะมันบ่ขึ้นน่ะนะนะขึ้นแล้วมันก็ลงได้เร็วหางหักหางขาดบางเฮ็ดจังไหนมันสิมันเฮ็ดให้ขึ้นก็ยากอยู่แล้วครับแต่ว่าเฮ็ดให้เป็นแนวนั้นเฮ็ดง่ายครับโดยการไปแย่ต่อ ต่อไฟบ่ถูกตามแบบแผนที่สร้างบันเฮ็ดไว้หรือไป เอาเลื่อยหรือเอาอิหยังไป อ่าบากหางมันไว้แล้วพาเทปติดไว้เวลาขึ้นไปมันสะบัดมันแกงหางก็ขาดแค่นั้นก็จบเกมแล้วครับ เจ้าของค่ายได้ไปแสนบาทแต่ว่า ผู้ไปลงเดิมพันเดิมพันสองแสนได้กำไรเนาะๆอีกแสนหนึ่งครับพี่น้องผม นี่คือ มันสิเปลี่ยนไปนะครับพี่น้องผมยกตัวอย่างว่า บางอย่างหายไปประเพณีบางอย่างมาทดแทนก็มีครับพี่น้องผมเอาละคลิปของป๋าแหวงก็บ่ต้องไปคิดอย่างมากเด้อพี่น้องผมเอ้ยเศร้าด่ากันซะ ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนไม่แคลนคลายเจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจเด้อระมัดระวังคำพูดทุกผู้คนก็แล้วกันส่วนสาวเล่าเปิดใจ <laughs> มันขึ้นอยู่กับพี่น้องดอก นะครับเขาออกมาเปิดเผยเขาบ่ได้ ออกมาเปิดเผยเขาก็บ่ได้เฮ็ดผิดกติกากฎหมายบ้านเมืองแต่หมู่เจ้าไปผูกใจเหน็บเจ็บใจแค้นไปผูกใจฮักเขาเองไปโอนให้เขาเอง อย่าสิคิดไปถึงแต่ว่าผู้อื่นผิดนะลองเบิ่งเจ้าของเบิ่งนำแนวว่าเจ้าของผิดหรือบ่นะครับพี่น้องผมเอาอำลาพาจากเตือนกันแค่นี้แหละครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ